สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ Honda City นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เกียร์ออโต้ รูปโฉมสวยงามนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะทุกท่าน Honda City ปี ศูนย์สี่ นะคะ เครื่องดี ช่วงล่างดี ภายในสะอาดค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ สามารถเดินทางไกลได้สบายเลยนะคะ เครื่องนิ่งๆนะคะ สามารถวิ่งทางไกลสบาย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ เดิมๆเลยนะคะทุกท่าน ภายนอกก็สวยงามนะคะ ภายในก็ดูดีนะคะ ราคามิตรภาพด้วยนะคะทุกท่าน ภายในเดิมๆนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เรียบหรูนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ เบาะหลังสามารถพับกันได้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกท่าน ติดต่อเจ้าของรถยนต์คันนี้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ